ขอขอบคุณนะคะที่วันนี้ค่ะได้คัดเลือกให้แม่ได้รับ เกียรติบัตรของแม่ดีเด่นประจำปีประจำปีนี้นะคะ ก็ ครอบครัวของแม่นะคะจะมีลูกสาว2คนนะคะที่มาพร้อมกับดาวน์ซินโดรมนะคะ ค่ะ ค่ะซึ่ง ทางวันแรกนะคะที่แม่ทราบว่าลูกเป็นดาวน์ซินโดรมนะคะคุณหมอแจ้งว่าแม่ลูกสาวตอนที่ลูกสาวคนโตนะคะตอน คลอดนะคะ ก็คุณหมอบอกว่าลูกของแม่เป็นเหมือนสายยันนะคะ คุณแม่พอจะรู้จักไหมอะไรค่ะคุณแม่ก็พยักหน้ารับทราบนะคะแต่ณตอนนั้นคุณแม่ไม่เคยมีความรู้สึกว่าตัวเองเสียใจ หรือว่าจะทุกข์ ไม่มีความสุขนะคะตอนนั้นแม่คิดว่าเขาเป็นของขวัญ แล้วก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์นะคะที่เกิดขึ้นมาในชีวิตแม่นะคะ หลังจากที่แม่รู้ว่าลูกตัวเอง พิเศษกว่าคนอื่นนะคะแม่ก็ search Google เลยค่ะวิธีการเลี้ยงลูกสำหรับเด็กที่เป็นเด็กพิเศษนะคะคือการเลี้ยงดูยังไงนะคะ ตอนนั้นแม่ก็ให้โจทย์ตัวเองว่า สิ่งที่แม่จะต้องทำก็คือ แม่จะ พัฒนาเขาให้เหมือนกับเด็กปกติทั่วไปนะคะทั้งทางด้านอารมณ์แล้วก็ พัฒนาทักษะต่างๆในการใช้ชีวิตของเขานะคะ ค่ะ ก็ หลังจากนั้นแม่ก็รับบทบาทเป็นทั้งแม่เป็นทั้งครู แล้วก็เป็นทั้งคุณหมอนะคะคือแม่จะไม่ได้พาลูกไปกระตุ้นพัฒนาการที่โรงพยาบาลไหนนะคะแม่จะเรียนรู้แล้วก็ศึกษาด้วยตัวเองนะคะแล้วก็มาพัฒนาลูกนะคะก็ณตอนนี้ น้องข้าวฟ่างนะคะลูกสาวคนโตนะคะเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3แล้วนะคะเขาก็มีพัฒนาการที่ดี คือเป็นเด็กที่อารมณ์ดีเหมือนกับที่แม่ก็จะ ยิ้มกับลูกอารมณ์ดีกับลูกคือใช้ความรักที่มีคือในการสื่อสารหรือว่าสอนลูกนะคะเขาก็จะไม่เป็นเด็กก้าวร้าวนะคะ แล้วก็ ตอนนี้นะคะข้าวฟ่างเขาก็จะสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ทุกอย่างนะคะทำงานบ้านช่วยงานแม่บ้านที่บ้านได้ทุกอย่างนะคะ ค่ะแล้วก็จะมีหลายๆคำถามนะคะถามว่า ทำไมแม่ถึงมีลูกที่เป็นดาว2คนนะคะก็ ตอนที่แม่คลอดน้องคนเล็กนะคะน้องข้าวหอมนะคะ ก็ประมาณ อายุครรภ์ประมาณ4 เดือนนะคะคุณหมอที่แม่ฝากครรภ์นะคะก็จะให้แม่เจาะน้ำคร่ำนะคะ แต่ คุณแม่ ได้บอกคุณหมอว่าแม่ขอไม่เจาะไม่ตรวจนะคะเพราะแม่คิดว่าถึงแม้ว่าผลจะออกมาว่าลูกของแม่ผิดปกตินะคะแม่ก็ยังจะเก็บเขาไว้อยู่นะคะเพราะแม่คิดว่า หลังจากที่แม่ได้ดูแลและเลี้ยงพี่ข้าวฟ่างนะคะแม่คิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายสำหรับแม่นะคะที่จะดูแลลูกได้นะคะเพราะฉะนั้นแม่ ไม่จำเป็นต้องเจาะน้ำคร่ำตรวจนะคะแล้วก็ผลออกมาคือคนที่สองของแม่ก็เป็นเหมือนเดิมนะคะแต่แม่ก็ภูมิใจนะคะสำหรับลูกสองคนนี้นะคะ คือเขาเป็นเหมือนหัวใจของแม่นะคะก็เขาเป็นแรงผลักดันที่จะให้แม่ ยิ้มแล้วก็แม่สู้ในทุกปัญหาได้ในทุกๆวันนะคะก็สุดท้ายแม่ขอขอบคุณ คุณครูและก็บุคลากรของโรงเรียนทุกๆท่านนะคะที่อยู่ช่วยอบรมสั่งสอนแล้วก็ดูแลลูกสาวแม่ทั้งสองคนนะคะให้เขามีพัฒนาการที่ดีนะคะแล้วก็ สามารถอยู่ร่วมในสังคมได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
เป็นไงคะ ลึกซึ้งมากนะคะ ถึงคุณแม่ มีน้องที่เป็นเด็กดาวน์ซินโดรมทั้งสองคน แต่คุณแม่ก็เลี้ยงด้วยความรักนะคะ เอาใจใส่นะคะ น้องจึงโตมามี คุณภาพชีวิตที่ดี แล้วก็รวมไปถึง มีความสุขใช่ไหมคะ แล้วก็น้องอยู่ร่วมกับเพื่อนๆได้เห็นไหม น้องสองคนเป็นเด็กดีนะคะ
ค่ะเดี๋ยวขอเรียนเชิญนะคะ คุณแม่ประจำที่